ห้ามพลาด ศึกชายหาดยูโร่เค้กตัดสินแชมป์ประจำปีที่จันทบุรี สิบสามถึงสิบแปด พฤศจิกายน แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมการแข่งขันครั้งนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มาพบกับรายละเอียดที่คุณอาจพลาดไปบ้าง ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ณ ห้องบุหงาโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอริน นายสมพร ใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายสมชายเวชากรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัด มหาชน และนายอุกฤษจรูญชัยอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันแถลงความพร้อมสำหรับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรายการ ยูโร่เค้ก ไทยแลนด์ บีช วอลเลย์บอล สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสอง ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ไม่เพียงแต่หาตัวแทนจากแต่ละภาคแต่ยังเป็นการคัดเลือกทีมชาติในอนาคตอีกด้วยที่น่าสนใจคือการแข่งขันครั้ง นี้จัดขึ้นที่บริเวณชายหาดแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด พฤศจิกายน โดยมีทีมชายหญิงจากทั้ง ห้า ภาค สี่ รุ่น อายุไม่เกิน สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี ร่วมการแข่งขันเพื่อหาหนึ่งเดียวที่จะคว้าแชมป์ประเทศไทยในแต่ละรุ่น แต่ที่น่าสนใจคือบริษัทยูโรเปียนฟู้ดไม่ได้มองรายการนี้เพียงแค่การแข่งขันแต่เป็นบันไดสำหรับนักวอลเลย์ชายหาดไทยในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัทได้สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้คงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก และสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปคือการเปิดโอกาสให้ชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงสามารถเข้าร่วมเป็นกำลังนักตบลูกยางชายหาดฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนอกจากนี้สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ YouTube ช่อง ที วี เอ Channel ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและกีฬา คำถามที่น่าสนใจคือการแข่งขันครั้งนี้จะสร้างผลกระทบอย่างไรต่ออนาคตของวอลเลย์บอลชายหาดไทย และคุณคิดว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ครั้งนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ